กรรมหนักสามประการ ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ ได้แก่การทำร้าย การลักขโมย และการประพฤติผิดในกาม ที่ทำลายความสุขสงบภายในจิตใจของคนเราทุกคน การปิดประตูสร้างกรรมทั้งสามบาน กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม เปลี่ยนชีวิตให้สงบได้จริงหรือ สวัสดีครับ สาธุชนทุกท่าน เรื่องเล่าชาวพุทธ ขอนำเข้าสู่เรื่องราว คำสอนพระศาสดา ไขปริศนากรรม ก่อนจะไปรับฟัง ฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากเรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ เริ่มต้นจากการทำความเข้าใจสามประตูแห่งกรรม กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม เรื่องราวในวันนี้จะพาสาธุชนทุกท่านเข้าไปลึกกว่าการกระทำ เพื่อเข้าใจว่าชีวิตที่มีความสุข ผ่อนคลาย และสงบ ไม่ได้เริ่มจากโลกภายนอก แต่มาจากความรู้เท่าทันโลกภายในใจของเราเอง ทุกการกระทำของเรา คือข้อความที่ส่งออกไปยังโลก แม้ไม่เอ่ยคำใดเลย แต่สิ่งที่ร่างกายทำลงไป ย่อมส่งผลลึกซึ้งเสมอ กายกรรมหมายถึงกรรมทางร่างกาย คือการกระทำที่เราใช้ร่างกายไปก่อผล เช่น การทำร้าย การลักขโมย หรือการประพฤติผิดในกาม พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า การฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ และประพฤติผิดในกาม คือกรรมหนักสามประการ ไม่ใช่เพียงเพราะผิดศีล แต่เพราะสิ่งเหล่านี้คือการทำลายความสงบในจิตใจของตัวเอง และผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง คนที่ชอบทำร้าย มักแบกความโกรธไว้ตลอดเวลา คนที่ชอบขโมย มักจะอยู่กับความกลัวว่าจะถูกจับได้ ส่วนคนที่ผิดในกาม มักไม่อาจรักใครได้อย่างแท้จริง เพราะใจเป็นไปด้วยความลวง สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่โทษจากกฎหมาย แต่คือผลกรรมที่ทำให้ใจไม่เคยสงบ แม้กระทั่งอยู่ในที่เงียบ ใจก็ยังวุ่นวายเองโดยไม่ต้องมีใครทำอะไร หากอยากผ่อนคลายอย่างแท้จริง จงสำรวจการใช้ร่างกายของตนเอง ให้การกระทำทุกอย่างเกิดจากเมตตา ไม่ใช่ความเร่าร้อน เพียงเพื่อร่างกายสงบ ใจก็จะสงบ และเมื่อใจกระจ่าง ชีวิตทั้งชีวิตก็จะเปลี่ยน เคยไหม คำพูดเพียงคำเดียว ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นทั้งวัน แต่บางคำก็ทำให้เราเสียใจไปตลอดชีวิต นี่คือพลังของวจีกรรม หรือกรรมทางคำพูด พระพุทธเจ้าสอนว่า วจีกรรมที่ควรงดมีสี่ประการ คือ พูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดหยาบคาย และพูดเพ้อเจ้อ คำพูดไม่ใช่แค่เสียงที่ลอยผ่านไป แต่มันคือพลังที่สร้างหรือทำลายใจคนได้ในพริบตาเดียว และเมื่อเราพูดบ่อยๆ จิตเราจะปรับตัวให้เป็นไปตามคำพูดนั้นด้วย ลองสังเกตดู คนที่พูดดี ใจมักจะอ่อนโยน แต่คนที่พูดรุนแรง ใจก็มักร้อนรุ่มอยู่ตลอดเวลา วจีกรรมจริงๆ ไม่ใช่แค่เรื่องของคนอื่น แต่เป็นการสร้างใจของเราเอง ทุกครั้งที่เอ่ยปากพูด หากคุณอยากให้ชีวิตสงบและเบาสบาย จงเลือกพูดคำพูดที่สะท้อนเมตตา และมีเจตนาเกื้อกูล แม้ในวันที่เราโกรธ หากเลือกเงียบแทนที่จะตอบโต้ ใจเราก็จะไม่ถลำลึกไปในวังวนของกรรม ที่เกาะกินจิต เพราะบางครั้งความเงียบก็คือวจีกรรมที่บริสุทธิ์ที่สุด และเป็นจุดเริ่มต้นของสันติภายใน ไม่มีใครมองเห็นความคิดของเรา แต่ทุกความคิดกำลังปั้นแต่งชีวิตเราอย่างเงียบงัน มโนกรรมคือกรรมทางความคิด แม้ไม่ได้พูดออกมา หรือแสดงออกผ่านการกระทำ แต่จิตที่อิจฉา โกรธเกลียด หรือหลง ยังคงส่งแรงสั่นสะเทือนไปสู่ชีวิตโดยตรง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จิตนำหน้าทุกสิ่งสำเร็จด้วยใจ ถ้าใจดี การกระทำก็ดี คำพูดก็ดี แต่ถ้าใจขุ่นมัว แม้ไม่ได้ทำร้ายใคร ชีวิตก็เหมือนติดควันตลอดเวลา ลองคิดดู คุณเคยนั่งเงียบอยู่คนเดียว แต่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย เพราะบางครั้งสิ่งที่ทำให้เหนื่อย ไม่ใช่การลงมือทำ แต่คือความคิดวนซ้ำไป ไม่รู้จะหยุดตรงไหน มโนกรรมจึงเป็นกรรมที่แยบคายที่สุด เพราะเราเผลอสร้างมันขึ้นทุกวันโดยไม่รู้ตัว และเมื่อสะสมมากเข้า มันจะกลายเป็นทิศทางของชีวิตโดยอัตโนมัติ หากคุณอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่ผ่อนคลาย จงฝึกใจให้รู้เท่าทันความคิด เลือกปลูกเมล็ดแห่งเมตตา แทนเมล็ดแห่งโทสะ เลือกให้อภัยแทนการคิดแก้แค้น เลือกนิ่งสงบแทนการวิ่งตามอารมณ์ เพราะใจที่สะอาดคือภาชนะของบุญ และมโนกรรมที่ดีคือรากฐานของชีวิต ที่สงบสุขอย่างแท้จริง หลายคนพยายามมีกรรม บางคนคิดว่าถ้าไม่พูดไม่ทำก็ไม่บาป แต่ลืมไปว่าการคิดร้ายซ้ำๆก็สะสมกรรมไว้แล้ว กรรมทั้งสามไม่ได้ทำร้ายเราในทันที แต่มันเหมือนเงาที่คอยตามเราไปทุกที่ และยิ่งใจเราไม่รู้เท่าทันมัน มันยิ่งมีอำนาจเหนือตัวเรา ดีคือ กรรมไม่ได้ผูกมัดเราไปตลอด เพราะในพุทธศาสนาไม่มีคำว่าชะตากรรม แต่มีจิตที่หล่อหลอมชีวิต วันนี้คุณเป็นอย่างไร เพราะว่าเมื่อวาน คุณคิด พูด และทำแบบไหน และวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณเลือกวันนี้ พระพุทธองค์ทรงชี้ทางไว้ว่า ผู้ที่อยากหลุดพ้นจากกรรม ต้องฝึกสติและปัญญา เมื่อรู้เท่าทัน กาย วาจา ใจ เราจะเริ่มหยุดสร้างกรรมใหม่ และค่อยๆปรับเปลี่ยนผลกรรมเก่าด้วยเมตตา ความเข้าใจ และการให้อภัย อย่ากลัวกรรม แต่จงเรียนรู้จากมัน ทุกประสบการณ์ในชีวิตคือบทเรียนของจิตที่กำลังเติบโต และเมื่อคุณเริ่มเข้าใจกรรมอย่างลึกซึ้ง คุณจะไม่รีบตัดสินใคร ไม่ซ้ำเติม ตน และไม่หลงทางไปกับอารมณ์อีกต่อไป ในโลกที่วุ่นวายนี้ เราไม่อาจควบคุมทุกอย่างได้ แต่เราควบคุมสิ่งหนึ่งได้เสมอ คือเจตนาและการตอบสนองของตัวเอง เมื่อเราเข้าใจว่ากายกรรมคือการสร้างโลก ด้วยการกระทำ วจีกรรมคือการสื่อใจออกไปสู่ผู้อื่น มโนกรรมคือการปลุกจิตปั้นอนาคตของตัวเอง เราจะเริ่มตื่นขึ้นมาจากการใช้ชีวิตแบบอัตโนมัติ และกลายเป็นผู้เลือกไม่ใช่เหยื่อของสภาพแวดล้อม คุณอาจไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขกรรมเก่าได้ แต่คุณสามารถเปลี่ยนทิศทางของกรรมใหม่ได้เสมอ ด้วยการเจริญสติรู้ทันตัวเอง และฝึกปล่อยวางอย่างอ่อนโยน ไม่ต้องเร่งรีบเปลี่ยนตัวเองให้สมบูรณ์ แค่เริ่มจากการรู้เท่าทันเวลาจะทำร้ายใคร รู้เท่าทันเวลาจะพูดด้วยอารมณ์ และรู้เท่าทันเวลาที่ใจคิดในแง่ลบ โดยไม่จำเป็น ทุกครั้งที่คุณเลือกไม่ทำ นั่นคือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในเสี้ยววินาที หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือคอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ ขอขอบคุณสาธุชนทุกท่านที่รับฟัง